ลูกค้าแคปหน้าจอได้เลยค่ะ ใครแคปแล้วกดแปดมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดแปดมานะคะใครแคปหน้าจอแล้วกดแปดมานะคะขอบคุณนะคะลูกค้าใครโอนแล้วเดี๋ยวแอดมินหนึ่งตอบนะ ชอบ หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ ก็เลยยังได้ราคานี้อยู่ จริงๆแล้วราคาอยู่หนองบัวตะเกียบ ลูกค้าไปที่ด่านขุนทดแล้วไปหาตำรวจแล้วบอกเขาว่าบ้านแม่น้ำหนึ่งอยู่ไหนเดี๋ยวเขาจะพาไปค่ะหรือเขาจะบอกทาง จะบอกแบบนี้ หนึ่งเนี่ย เป็นคนที่เชื่ออะไรยากมากยากที่สุด ถ้าหนึ่งไม่ได้ประสบพบเจอ อภินิหารใดๆกับตัวเอง หนึ่งจะไม่ศรัทธาเลย หลายสิ่งที่ทำให้หนึ่ง ได้แบบ ได้ประสบพบเจอ แล้วรู้สึกว่าอืม พี่วิชุดาทำเพิ่มรอบสองรอบสองแล้วค่ะสวัสดีพี่วิชุดาด้วยนะคะ คือ หลายคนไม่ได้ทำรอบเดียวบางคนทำเดือนละรอบ บางคนรู้สึกแบบบูชาแผ่สวดพลิกดวงชะตาทั้งครอบครัวรู้สึกดีขึ้นจริงค่ะไม่ใช่ลบหลู่ศรัทธาพาให้รวยขอบคุณพี่นีมากเลยค่ะ นะคะ บางคนไม่ถูกหวยเลย พอทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาแล้วถูกหวยเลย บางคนขายของไม่ดีเลยสวดพลิกดวงชะตาแล้วขายของดีขึ้น บางคนทำอะไรรู้สึกติดขัดไม่ราบรื่นทำแล้วรู้สึกดีขึ้น คือหนึ่งจะบอกว่า หนึ่งจะเปิดรับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถึงแค่สิ้น เดือนหน้าจะไม่ใช่ราคานี้เพราะเดือน